ก็ขอสวัสดี ทุกทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม channel ช่องขุนลอง entertain อยู่ณขณะนี้นะครับผม ซึ่งภาพที่ทุกท่านได้เห็นกันณขณะนี้นะครับก็จะเป็นภาพของ เจ้าถิ่นนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในอีกหลายๆตัวนะครับที่อาศัยอยู่ณพื้นที่แห่งนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมครับก็จะ มีร่างกายนะครับผมที่ผิดปกติไป เนื่องจากว่า ส่วนหางของเขานะครับ ก็อาจจะไม่มี ส่วนสาเหตุนะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดแน่เนาะ แต่เห็นบ่อยมากครับตัวนี้ ซึ่งเขาจะเป็นเจ้าถิ่นประจำพื้นที่แห่งนี้เลยหรือว่าโซนนี้เลย มาทีไรก็ได้เจอบ่อยมาก อาจจะด้วยร่างกายที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เนาะ เมื่อกี้ ทุกท่านก็คงเห็นกันนะครับว่าเขาต้องการที่จะปีนขึ้นไปบนดังกำแพง หรือว่าพื้นที่สูงกว่าปกติ ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปได้นะครับผมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ของสัตว์ชนิดนี้นะครับผมครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายชีวิตนะครับที่เราจะนำเสนอในโอกาสต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ